สวัสดีค่ะ เพื่อนๆพี่น้องที่รักทุกคนนะคะเด้อ ต้มปลาร้าใส่ส้มตำค่ะ อันนี้ปลาร้าครึ่งโลนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ใส่ใบหม่อนเนาะพี่น้องเนาะใบหม่อนประมาณ10ใบ แล้วก็ใบต้นชูรสใบชูรสประมาณกำหนึ่งใบยอดกระถินกำหนึ่งใบเตยประมาณ10ใบนะคะเพื่อนๆ แล้วก็จะใส่น้ำตาลนี่ค่ะ ลงไปก้อนหนึ่งนะคะเพื่อนๆ แล้วเราก็ใส่น้ำกระเทียมดองนะคะเพื่อนๆ น้ำกระเทียมดองค่ะ ใส่ไปครึ่งถุงพอค่ะ ถุงหนึ่งก็30 กรัมนะคะเพื่อนๆ น้ำกระเทียมดอง เดี๋ยวเอาหัวใส่ไปด้วยนะคะเพื่อนๆ ใส่หัวลงไปด้วยค่ะ2หัวนะคะเพื่อนๆ น้ำกระเทียมดองพอแล้ว เพราะว่ามันหวาน ยายไม่ค่อยชอบหวานเยอะ ครึ่งถุงนะคะ ถุงหนึ่งก็30 กรัมนะคะ แล้วก็ใส่ผงนัวลงไปนะคะ เท่านี้พอค่ะ พอค่ะ แล้วก็ใส่รสดีลงไปนะคะ รสดีก็ประมาณครึ่งช้อนค่ะ ช้อนโต๊ะค่ะ ชูรสช้อนโต๊ะ รสดีช้อนโต๊ะ น้ำกระเทียมดองประมาณ15 กรัมนะคะ น้ำตาลก้อนหนึ่งน้ำตาลเนี่ยค่ะ คือยายใช้น้ำตาลมะพร้าวนะคะเพื่อนๆ รสชาติมันดีกลมกล่อมค่ะ แล้วก็เคี่ยวไปค่ะ น้ำก็ประมาณลิตรหนึ่งค่ะเพื่อนๆ สับปะรดนี่ยายใส่ตั้งแต่ทำปลาร้าแล้วเห็นไหมคะ ใส่ตั้งแต่ทำปลาร้าแล้ว สับปะรด รสชาติจะกลมกล่อมเพื่อนๆ ใบชูรสก็มีประโยชน์หลายอย่างนะคะ ใส่ต้มไก่ใส่พวกต้มอะไรดีหมดละใบชูรสใบไส้ย่าเนี่ยค่ะพี่น้อง เอิ้นใบชูรสเนาะ ใบเตยก็หอมแล้วก็ยอดกระถินค่ะ แล้วก็ใบหม่อนค่ะใส่เข้าไป10ใบ15ใบ20ใบแต่ยายนี่ใส่เยอะอยู่20ใบค่ะ หอมค่ะ รสชาติมันจะหอมเพื่อนๆลองทำดูนะคะ ตำส้มตำเนี่ยอร่อยค่ะ รสชาติอร่อยค่ะ เหลืออยู่อีกอย่างหนึ่งยังไม่ได้ใส่คือกะปินะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ กะปิ ใส่ไปเลยค่ะ กะปิ3ช้อนโต๊ะเลยกะปิ จะได้หอมๆนะคะ กะปิ3ช้อนนะคะ มันจะได้หอมๆแล้วก็เคี่ยวอีกสักพักค่ะนี่ก็ยายก็เคี่ยวประมาณ20นาทีแล้วค่ะ เคี่ยวอีกประมาณสัก10นาทีก็ยกลงค่ะกรอง ใส่ถ้วยโทษทีกรองให้ดีแล้วก็ ใส่ ขวดแก้วนะคะเพื่อนๆนะอย่าไปใส่ขวดพลาสติกนะคะมันกัดไม่ดี เก็บไว้ในตู้เย็น ได้นานค่ะ เนี่ยเราก็หอมกะปิขึ้นมาอีกเพิ่มรสชาติขึ้นมาอีกเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหมน้ำ ข้นเพื่อนๆหอม หอมมากค่ะ ลองทำนะคะเพื่อนๆใครว่างก็ลองทำ หอม พอเสร็จแล้วเราก็กรองดีๆใส่ขวดโหลไว้ค่ะ ใส่ขวดไมโลขวดแก้วนะจ๊ะ อย่าไปใส่ขวดพลาสติกนะจ๊ะ ใส่ขวดพลาสติกไม่ดีค่ะมันกัดมันเป็นของกัดของหมักของดอง เราซื้อมาเรายังต้องเปลี่ยนออกเลยค่ะเปลี่ยนออกจากพลาสติกของบางอย่างเขาก็ใส่พลาสติกตลอด ยายซื้อมายายก็เปลี่ยนทันทีนะคะเพื่อนๆ รสชาติได้เลยค่ะเพื่อนๆอร่อยค่ะ หอม หอมปลาร้าด้วยต้มอีกสักพักหนึ่ง เพราะว่าเราใส่ไอ้นั่นไงคะ เรา ตุนปลาร้ากับเนี่ยต้มปลาร้ากับผักนี่แต่เป็นนานแล้ว อันนี้มาใส่ทีหลังก็ต้มไปอีกสัก10 นาทีก็พอค่ะเพื่อนๆก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ต้มปลาร้าโหน่งๆใส่ส้มตำแซ่บๆค่ะ ใบกระถินนี่หอม ถ้ามีเม็ดก็ใส่ด้วยก็ดีนะคะ หอมมากค่ะ ปลาร้าก็ปลาร้าเฮ็ดเองนะพี่โอ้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  หม้อมันเบาพี่น้อง ปลาร้าก็ทำเองนะคะ ยายไม่ซื้อนะคะ เพราะว่าเราทำเองมานานแล้ว10 กว่าปีแล้วก็ทำมาตลอด ก็เลยไม่อยากซื้อ เพราะว่าเราปลาร้าเรามันจะถึงขวบปีค่ะ มันจะหอม แต่ถ้าปลาร้าไม่ถึงขวบมันก็ ไม่ค่อยหอมนะคะเพื่อนๆคาว เราเปิดออกมาตักขึ้นมาจากคาวทำปลาร้ามันถึงขวบ ถ้าปลาร้าขวบปีแล้วมันจะหอมมาก ถ้าคนชอบกินปลาร้าดิบนี่ แซ่บแต่ว่ายายบ่กินดิบยายมีแต่ต้มเฮ็ดปลาร้าก็เฮ็ด แบบบ่ต้องให้มันเป็นโตงามให้มันหอมก็พอรสชาติได้ก็โอเคแล้ว ยายบ่กินปลาดิบบ่กินปลาร้าดิบก็ไม่กินนะคะ อันตรายค่ะ เนี่ยต้มอีกสักพักก็เสร็จเบ็ดเสร็จค่ะ ก็เรียบร้อยนะคะเพื่อนๆ ปิดฝาไว้ก่อนค่ะเพื่อนๆ